สุภาพรจ่ายค่าปูพื้นกระเบื้อง เป็นจำนวนเงิน สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จ่ายค่าทาสีบ้าน น้อยกว่าค่าปูพื้นกระเบื้อง ห้าพันเก้าร้อย บาท และจ่ายค่าทำรางน้ำฝน น้อยกว่าค่าทาสีบ้าน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท จงหา ข้อหนึ่ง สุภาพรจ่ายค่าทำรางน้ำฝนกี่บาท ข้อสอง ถ้าสุภาพรเหลือเงินอยู่ ห้าพันหกร้อย บาท จะต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาท จึงจะพอจ่ายค่าทำรางน้ำฝน ข้อนี้นะคะกำหนดให้เราหาคำตอบทั้งหมดสองขั้นตอนนะคะ คือขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองนะคะ แต่เราจะหาคำตอบทีละข้อนะคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็มีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง สุภาพรจ่ายค่าปูพื้นกระเบื้อง เป็นจำนวนเงิน สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สอง จ่ายค่าทาสีบ้าน น้อยกว่าค่าปูพื้นกระเบื้อง ห้าพันเก้าร้อย บาท สาม จ่ายค่าทำรางน้ำฝน น้อยกว่าค่าทาสีบ้าน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท สิ่งที่โจทย์ถามข้อที่หนึ่ง สุภาพรจ่ายค่าทำรางน้ำฝนกี่บาท ค่ะ เราก็จะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ โดยนำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ ข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ มาลบกันค่ะ เพื่อที่จะหาค่าของราคาการทาสีบ้านนะคะ และเมื่อเรารู้การทาสีบ้านแล้ว เราก็จะได้ไปหาค่าทำรางน้ำฝนในขั้นตอนถัดไปค่ะ ในการหาค่าทำค่าทาสีบ้านนะคะ เราก็จะนำจำนวนปูพื้นกระเบื้องทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย มาลบกับสิ่งที่โจทย์บอกในข้อที่สองนะคะ ก็คือ ห้าพันเก้าร้อย บาท เราก็จะได้ทราบค่าทาสีบ้านนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ซึ่งเราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็นในวงเล็บ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลบ ห้าพันเก้าร้อย ในวงเล็บปิด ลบ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เท่ากับนะคะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จะมาหาค่าทาสีบ้านนะคะ โดยนำค่าปูพื้นกระเบื้องนะคะ อ่า เป็นตัวตั้ง แล้วก็จะนำการค่าที่ทาสีบ้านน้อยกว่าปูพื้นกระเบื้องนะคะ ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยมาเป็นตัวลบนะคะ ก็ลบกันเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ใส่ผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ และหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนได้ผลลัพธ์มาแล้วนะคะ เราจะมาหาค่าทำรางน้ำฝนนะคะ ซึ่งน้อยกว่าค่าทาสีบ้านนะคะ แน่นอนค่ะคำตอบตรงนี้นะคะคำตอบตรงนี้จะมากกว่านะคะ จะมากกว่า ตัวเลขนี้แน่นอนนะคะ นักเรียนก็นำคำตอบนะคะที่ได้มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบออก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ นักเรียนก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ เป็นจ่ายค่าทำรางน้ำฝนนะคะ ตามที่สิ่งที่โจทย์ต้องการอยากถามเรานะคะ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไป ก็เป็นอันจบการแก้ปัญหาในส่วนของคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะทราบว่าสุภาพรจ่ายค่าทำรางน้ำฝนกี่บาทนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ